โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเสียโอ๊ต รถไถติดลมครับ แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ TT 4475นะครับ โคเบโก้ SK 140 LC ครับ ทำการช่วยเหลือครับ ทีมงานเท่าแก่น้อย เสียวาสายโหด นี่เสียวามัวแต่ยืนคุยกันครับ ลงมาคุยกันกับผมแป๊บเดียว <laughs> ทีมงานเล่นโหดเลย โอ้ยังครับยังเป๋ครับยังเป๋ครับ ยังไม่รอด โอ้ดันดันดัน ปลอดภัยครับ ปลอดภัยแล้ว จะมาดันดินครับ ดันดินออกจากถนน หน้างานปากบ่อครับของทีมงานเสี่ยวาเถ้าแก่น้อยสายโหด ที่บ้านหนองเกาะสตึกบุรีรัมย์ ปากบ่อครับดินสมองครับ หกล้อนี่มาหย่อนตูดเทบนถนน ทางค่อนข้างแคบ จังหวะบิดนิดเดียวครับ เป๋ลงข้างทางถ้าดินแข็งๆไม่อยู่แล้วครับ พอพ้นจากขอบถนนก็ ล่วงเลยครับ คุณภาพทั้งนั้นนะทีมงานเสียวา